มาอีกเรื่องนึงค่ะหุ่นยนต์เนี่ยเวลามันเสียหายเนี่ย การซ่อมแซมเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาและมันอาจจะซ่อมไม่ได้เลยแต่ตอนนี้นักวิจัยเขามีโฟมอัจฉริยะแล้วคุณโนตโฟมอัจฉริยะสามารถซ่อมแซม
ว้าว
ตัวเองได้ของหุ่นยนต์นะคะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์หรือ NUS พัฒนาโฟมอัจฉริยะที่ช่วยให้หุ่นยนต์สัมผัสวัตถุที่อยู่ใกล้เคียง และหุ่นยนต์สามารถซ่อมแซมตัวเองได้เมื่อได้รับความเสียหายคล้ายๆกับผิวหนังมนุษย์เลยล่ะคุณนศ
ครับ
ผิวหนังของเราเนี่ยเวลาถลอกและเวลาเป็นแผลใช่ไหมมนุษย์เราก็จะสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ ใช้เวลาหุ่นยนต์ก็กำลังจะทำได้แบบนั้นแล้วค่ะ โฟมอัจฉริยะที่เรียกว่า AiFoam เป็นโพลิเมอร์ที่มีความยืดหยุ่นสูงถูกสร้างขึ้นจากการนำสารประกอบฟลูออโรโพลีเมอร์มาผสมเข้ากับสารประกอบที่ช่วยลดแรงตึงของพื้นผิวทำให้ได้วัสดุโฟมนมที่มีความอ่อนนุ่มและภายในเนี่ยก็เป็นรูพรุนคล้ายๆกับฟองน้ำเลยค่ะซึ่งคุณสมบัติแบบนี้นั้นสามารถกลับมารวมตัวกันเป็นชิ้นเดียวได้แม้ว่าจะถูกตัดออกจากกันแล้วก็ตามค่ะ นักวิจัยยังผสมอนุภาคโลหะเข้ากับวัสดุและติดตั้งขั้วไฟฟ้าขนาดเล็กภายใต้พื้นผิวของโฟมอัจฉริยะนี้เพื่อให้ทำหน้าที่สัมผัสถึงการกระทบของวัตถุบนผิวหนังได้คล้ายกับผิวหนังของมนุษย์เลยค่ะเมื่อเกิดแรงกดลงบนพื้นผิวจะทำให้อนุภาคโลหะเข้ามาชิดกับวัสดุเชิงประกอบพอลิเมอร์หรือ Polymer Matrix ทำให้คุณสมบัติทางไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองจากนั้นขั้วไฟฟ้าก็จะตรวจจับการเปลี่ยนแปลงทางไฟฟ้าที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ให้ประมวลผลและบอกว่าหุ่นยนต์จะต้องตอบสนองอย่างไรต่อไปนี่หุ่นยนต์ซ่อมตัวเองได้แล้วคุณโน้ต
ครับนอกจากว่าจะซ่อมตัวเองได้นะครับก็ผมคิดว่าเซ็นเซอร์หรือว่าอะไรต่างๆที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้สามารถจับของได้ละเอียดยิ่งขึ้นครับนะฮะแล้วก็สามารถจะตอบสนองการสัมผัสการเข้าใกล้วัตถุที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นฮะก็คือว่า
อืม
เวลาสมมุติเรามีหุ่นยนต์นะคุณตาแล้วมันเป็นมือเหล็กๆนะ แล้วตอนนี้มันเหมือนมีผิวหนังเนี่ยก็กลายเป็นว่าเอ๊ะสมมุติว่าถ้าเกิดเราได้อยู่กับหุ่นยนต์ขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วมือมันเหล็กๆมันก็ดูไม่อบอุ่นใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> มือที่คล้ายผิวหนังมันก็อาจจะลูบหัวแล้วมันอาจจะแบบว่า อาจจะอบอุ่นขึ้นก็ได้นะครับคุณ Benjamin Tee ครับผู้นำวิจัยครับกล่าวว่าวัสดุดังกล่าวนี้สามารถนำมาใช้ได้หลายอย่างครับโดยเฉพาะหุ่นยนต์และอุปกรณ์เทียม ซึ่งช่วยให้หุ่นยนต์เนี่ยมีศักยภาพในการตอบสนองได้ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นครับเมื่อต้องการทำงานร่วมกับมนุษย์เห็นไหมครับเนี่ยก็คือว่า
อืม ค่ะ
เวลาหยิบแก้วเนี่ยมันให้มันมีความนิ่มหน่อยหรือว่าหยิบส้มเนี่ยนะอันในรูปเนี่ยอย่าไปแบบ
อืม
บีบแบบจนโอ้โหช้ำหมดแล้วอะไรเนี่ยนะครับก็ตอนนี้
อืม
เริ่มบีบส้มจับแก้วได้แล้วก็ ตอนนี้คือว่าเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยรูปทรงที่หุ่นยนต์เห็นหรือว่าเราเห็นเนี่ยก็เขาอาจจะเห็นเป็น matrix นะครับแล้วก็เรื่องของการที่มันมีเซ็นเซอร์ต่างๆพวกนี้มันทำให้การที่ กำลังกดหรือว่าการที่ ประสิทธิภาพในการ จับหรือว่า มุมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นครับก็ แต่ว่าผมยังสงสัยนะว่าไอ้ที่มันซ่อมตัวเองได้เนี่ยมันจะยังไง <laughs> มันจะเอาไปทำอะไร
มันจะใช้ในกรณีไหนใช่ไหมเอาไปทำอะไรแต่ว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้หุ่นยนต์มันก็สามารถที่จะจับสิ่งของอะไรได้นุ่มนวลเหมือนกับมือมนุษย์มือมนุษย์นี่ถ้าเราจับอะไรแข็งๆเราก็อาจจะออกแรงได้เต็มที่แต่ถ้าเป็นอะไรที่มันนุ่มนวลอย่างที่เราเห็นส้มเนี่ยมือมนุษย์เราก็จะรู้อัตโนมัตินะว่าเราไม่ควรจะไปบีบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอีกหน่อยเนี่ยหุ่นยนต์นี่คือก็ใกล้เคียงมนุษย์แล้วค่ะนะคะ
ใช่